การเปิดเผยว่าหนวดดำเป็นลูกชายของร็อกดีซีแบ็กก็ยิ่งทำให้ปริศนาของแม่ลูฟี่ทวีความรุนแรงมากขึ้นไปด้วย ในตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับได้เปิดเผยเรื่องราวสำคัญเกี่ยวกับอาณาจักรเอลบัฟและเหล่ายักษ์ผ่านการย้อนอดีตของกษัตริย์ฮารันมันไม่ได้เพียงแค่เปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างเอลบัฟกับอาณาจักรอื่นๆเท่านั้นแต่ยังไขปริศนาที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับหนวดดำที่แฟนๆสงสัยมานานตลอดซึ่งปริศนานี้ก็ได้บอกว่าที่แท้จริงแล้วร็อกดีซีแบ็กคือพ่อของหนวดดำนั่นเองและยิ่งไปกว่านั้น spoil ยังแชร์ใบหน้าของร็อกดีซีแบ็กด้วยและเขาก็มีใบหน้าคล้ายกับหนวดดำทุกประการอย่างไรก็ตามนะครับนอกเหนือจากความคล้ายคลึงกันระหว่างหนวดดำและร็อกดีซีแบ็กทำให้ปริศนาเบื้องหลังของลูฟี่กับแม่ของเขาทวีความรุนแรงมากขึ้นความคล้ายคลึงกันระหว่างหนวดดำกับร็อกดีซีแบ็กนั้นยังพิสูจน์ให้เห็นด้วยนะครับว่าเหล่าผู้ยิ่งใหญ่เกือบทั้งหมดในวันพีซมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับพ่อแม่ของพ่อเขาไม่ว่าจะเป็น Shanks กับการิงหรือเอสกับโรเจอร์แต่ปัญหาเดียวของเรื่องนี้ก็คือลูฟี่เป็นคนเดียวที่ไม่มีความคล้ายกับพ่อเลยดราก้อนและลูฟี่ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นพ่อลูกกันแต่ประเด็นเรื่องราวความคล้ายคลึงกันทางกายภาพทั้งคู่ไม่เหมือนกันจึงทำให้เรื่องราวซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกความแตกต่างระหว่างลูฟี่กับดราก้อนอาจจะทำให้รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่แฟนๆวันพีซไม่ควรมองข้ามความจริงที่ว่ามันทำให้แม่ของลูฟี่น่าสนใจยิ่งขึ้นยิ่งไปกว่านั้นความคล้ายคลึงกันระหว่างลูฟี่กับมังกี้ดีกราฟยิ่งทำให้ทฤษฎีที่ว่าแม่ของลูฟี่อาจจะเป็นลูกสาวของกราฟมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นและดราก้อนก็ได้แต่งงานกับตระกูลมังกี้แทนที่จะเป็นในทางกลับกันสิ่งนี้ทำให้แม่ของลูฟี่ลึกลับยิ่งขึ้นไปอีกนะครับและยิ่งไปกว่านั้นยังทำให้สายเลือดของลูฟี่ในวันพีซซับซ้อนขึ้นไปอีกด้วยเธออาจจะมีความลับสำคัญเกี่ยวกับตัวอักษรดีตัวแรกหรืออาจจะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างลูฟี่กับตัวละครอื่นๆในวันพีซแต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีของนักวิเคราะห์ชาวญี่ปุ่นชื่อดังคนหนึ่งซึ่งแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตเท่านั้นและแอดมินก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าจะยังไม่รู้เรื่องนี้จนกว่าอาจารย์โอดะจะตัดสินใจแนะนำแม่ของลูฟี่ในเนื้อเรื่องหลักแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามการแนะนำแม่ของลูฟี่ในวันพีซย่อมทำให้เรื่องราวระเบิดความมันอย่างแน่นอนดังนั้นแฟนๆควรจะเตรียมตัวให้พร้อมเพราะอาจารย์โอดะจะเปิดเผยตัวตนของเธอในเวลาที่คาดไม่ถึงและอาจจะถึงขั้นทำนายการปรากฏตัวของเธอในแบบที่แปลกใหม่ที่สุดในวันพีซก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งก็ขอให้เพื่อนๆฟังหูไว้หูนะครับและแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ด้วย